รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณกำลังรับฟังรายการคุยข่าวเล่าเรื่อง ทางสถานี F M แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องเองนะคะสำหรับในช่วงของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่หนึ่งและสองของทุกเดือนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากน้องจากกลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อค่ะช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริชยามิ่งเมืองนะคะ นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง สโตรก ซึ่งเนื่องจากว่านโยบายผู้บริหารนะคะ
ใช่
ตอนนี้มีนโยบายว่า สโตรกครบวงจร
ใช่
อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันว่า สโตรกครบวงจรของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามันเป็นยังไง มีความเป็นมายังไง แล้วสโตรกคืออะไร เนื่องจากว่าณปัจจุบันสโตรกเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากเลย ไม่ใช่จะเกิดขึ้นเฉพาะในผู้สูงอายุเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ่อ เมื่อเร็วๆเอ่อเมื่อเร็วๆนี้
ไวเลย
มีแพทย์ ที่เพิ่งป่วยไปแล้วก็อายุน้อยด้วย เดี๋ยวมาให้น้องเบนมาเล่าดีกว่าค่ะว่าสโตรกนะคะ
ค่ะ
มีความหมายยังไง มันคือโรคอะไร แล้วใครบ้างที่ อันตรายและเข้าใกล้มัน อ่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอพูดก่อนนะคะว่าโรคสโตรกหรือที่เรารู้จักกันในอีกโรคหนึ่งก็คือโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ อืม
ค่ะ ก็คือจะเป็นภาวะของการที่สมองเนี่ยขาดเลือดหรือว่ามีเอ่อเลือดออกบริเวณสมองนะคะทำให้สมองเนี่ยขาดออกซิเจนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอขาดออกซิเจนเซลล์สมองถูกทำลายค่ะ ก็เลยเกิดเป็นภาวะที่เราจะเรียกกันว่าสมองเอ่อ ถูกทำลายเซลล์ตายแบบนี้นะคะ ก็จะเกิดความอัมพฤกษ์อัมพาตอ่าหรือว่าถ้ารุนแรงเลยก็คือถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ
ค่ะ อื ม อ่า อันนี้ก็คือว่าภาวะของสโตรกหรือว่าโรคหลอดเลือด
สมอง
สมองนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้อยู่ๆเป็นได้เลย หรือว่ายังไงคะ หรือว่าต้องมีสาเหตุ หรือว่าเราต้องไปทำอะไรมาอยู่ๆแล้วมันถึงจะเป็นหรือยังไงคะ
อ่าอ่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจริงๆแล้วเขามีปัจจัยเสี่ยงค่ะทั้งหมดแปดปัจจัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือปัจจัยแรกก็คือในเรื่องของโรคเรื้อรังค่ะหรือ
อ่า
ที่จะเจาะลึกเข้าไปอีกก็คือพวกโรคความดันโลหิตสูงนะคะ
อืม
ถ้าเราเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยจะส่งผลให้หลอดเลือดเราเนี่ยเอ่อเสี่ยงในการตีบแล้วก็อุดตันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเอ่อเบาหวานนะคะอ่าบางคนเอ้ยจะรู้จักแค่ว่าโอ๊ยความดันโลหิตสูงเป็นสโตรกแน่ๆแต่เบาหวานเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยิน
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเป็นภัยเงียบค่ะโรคเบาหวาน
ค่ะ อ่าร่วมกันนี่แหละอ่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเบาหวานเบาหวานก็เกิดจากการทานน้ำตาลมากปริมาณมากใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
และตัวน้ำตาลเนี่ยส่งผลให้สมองเราอะค่ะเกิดการอักเสบด้วยหนึ่ง
อ่า
เส้นเลือดเกิดการอักเสบ
ค่ะ
ค่ะพอเกิดการอักเสบมากๆอ่าเหล่านี้ค่ะทำให้เส้นเลือดเส้นเลือดเนี่ยเสื่อมลงค่ะ
อืม
ค่ะ ปัจจัยต่อมาก็คืออ่ามีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอหัวใจเต้นผิดปกติคลื่นของการเต้นหัวใจเนี่ยค่ะมันอาจจะสลับผิดบีทไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เอ่อหัวใจเราที่มันเต้นสลับกันส่งผลให้เกิดลิ่มเลือดค่ะ
อืม ค่ะ
พอเกิดลิ่มเลือดลิ่มเลือดเนี่ยก็จะกระจายเข้าสู่เส้นเลือดค่ะอ่าก็
อืม
ส่วนใหญ่ที่มักจะไปเลยก็คือสมองค่ะบริเวณสมอง
ค่ะ
ก็เลยจะส่งผลต่อเกิดสโตรกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็คือ อ่าผู้ที่มีพฤติกรรมสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำค่ะ
อื มค่ะ
อันนี้ก็เลยเกิดเป็นที่มาที่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุแค่อ่าคุณอายุน้อยแต่มีพฤติกรรมเหล่านี้ก็เป็นได้
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะ มีอีกค่ะก็คือความเครียดค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือส่งผลในหลาย ๆ เรื่องเลย ถ้าคุณมีความเครียดจากการทำงานหรือว่าชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือจะส่งผลให้เกิดทั้งเอ่อควบคุมโรคประจำตัวไม่ได้อ่าส่งผลให้บางคนเครียดแล้วไปแบบสูบบุหรี่หรือไปดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะก็ส่งเสริมปัจจัยอื่นอีก
อื ม
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเอ่อภาวะนอนกรนค่ะ
อ๋อ
อาใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้าใครนอนกรนอยู่ก็ให้สงสัยไว้ได้เลย
<chuckles> ใช่ค่ะภาวะนอนกรนมักจะมากับผู้ที่มีภาวะอ้วนค่ะ
อ้วนอ
ถูกต้องค่ะ
ืม
การนอนกรนหรือว่าการที่ทำให้แบบว่าเอ่อนอนหลับแล้วแบบหยุดหายใจขณะหลับอะค่ะ
ค่ะ
คนพวกคนเหล่านี้ค่ะจะมีโอกาสเสี่ยงเกิดสโตรกมากกว่าคนปกติสี่เท่าเลยค่ะพี่ปุ๊
โอ้ยอันตรายเลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะอย่ามองข้ามว่าคนข้างๆเรานอนกรนหรือว่าตัวเราเองนอนกรนเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
นึกว่าเออนอนไม่สนิทหรือว่าเรานอนผิดท่าให้ให้ ไอ้นี่เลยนะ
อ่าให้เช็คตัวเองบ่อยๆใช่ค่ะเช็คตัวเองเช็คคนรอบข้างด้วยค่ะ
ใช่ เออ อันตรายถึงมากกว่าคนทั่วไปถึงสี่เท่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
เอาถือถือว่าแบบอื้อหือกึ่งกึ่งเลยนะเนี่ยเออ
<chuckles> กึ่งกึ่งเลยที่เอ่อเป็นที่มาของคนผู้ป่วยหลายๆคนที่แบบว่าเอ่อนอนไปตื่นมาส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เราจะตื่นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะหลับเราหยุดหายใจ
หยุดหายใจไปบาง่บางท่านไม่รู้ตัวเนาะ
ใช ไม่รู้ตัว
นึกว่าเออนอนกลนอ้วนอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นควรต้องรีบปรึกษาแพทย์เพราะว่าท่านอันตรายกว่าบุคคลทั่วไปแล้วเออค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า
ปัจจัยอื่นๆอีก
ปัจจัยอื่นๆอีกก็ถ้าจะพบได้โดยทั่วไปก็คือผู้ที่มีพฤติกรรมการดื่มกาแฟค่ะอ่า
อ่า
ในกาแฟมีสาร อ่า กาเฟอีนใช่
คาเฟอีนอ่า
เป็นตัวกระตุ้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวกระตุ้นความดันค่ะ
ค่ะ อืม
อา ใช่ ก็ถ้าจะทานกาแฟจริง ๆ อาจจะต้อง อ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวที่เป็นความดันโลหิตสูงนะคะ
ค่ะ
ถ้าจะดื่มกาแฟอันนี้คุณต้องทานยาควบคู่ของคุณไปด้วย
อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้นยาที่ได้รับอ่าจากแพทย์ที่ให้เราได้ดูแลตัวเองเนี่ยก็ควรอย่าขาด
ค่ะ ใช่ อย่าขาด
อย่าอย่านึกว่าโอ๊ยไม่เป็นอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ไม่ได้เลยนะห้ามลืมเลยเพราะฉะนั้นต้อง
ไม่ได้ ไม่ได้ ใช่ค่ะ
ต้องรับประทานยาตามที่คุณหมอสั่งให้ดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูแลพฤติกรรมการรับประทานอาหาร
ใช่ ใช่ค่ะ
มีมีแนะนำไหมคะพฤติกรรมการรับประทานอาหาร
ได้เลยค่ะ อ่า พฤติกรรมการรับประทานอาหารน่ะค่ะที่ควรเนาะ ที่จะแบบช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรค Stroke ได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือว่า อ่า โรค Stroke ต้องบอกว่าเกิดจากความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ซึ่งส่ง อ่า ตัวที่ส่งผลความดันโลหิตสูงในการรับประทานอาหาร ก็คือปริมาณโซเดียมค่ะ
อ่า
อา หรือว่าที่เรารู้จักกันในเรื่องของความเค็ม
ค่ะ
ค่ะ ก็คือถ้าจะให้ป้องกันหรือว่าช่วยลดแรง อ่า ความอันตรายนะคะของโรคนี้ ก็คือลดปริมาณโซเดียมให้ได้
ค่ะ
แล้วก็คุมความเค็ม อ่า จากการปรุงเครื่องปรุงอาหารในแต่ละมื้อค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า นอกจากนี้ก็ดูในเรื่องของบริโภค เอ่อ พวกอาหารแปรรูปค่ะ อันนี้ก็
อ่า
อะไรพวกนี้ก็จะมีโซเดียมแฝงค่ะ
อันตรายนะเนื่องจากว่ายุคสมัยนี้เนาะเอ่อต้องทำกิจกรรมมันใดๆแข่งกับเวลา
อา ใช่
อาหารแปรรูปอาหารสำเร็จรูปจึงเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งเป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดความสะดวกสบาย
ใช่
ยิ่งยิ่งในเยาวชน
อาใช่
อ๋อตอนเช้าไม่ไม่ทันแล้วอ่า
ไม่ทันแล้ว อา ใช่ค่ะ
ต้องไปแล้วร้านสะดวกซื้อหรืออะไรใดๆก็ตามหรือว่าซื้อไว้ที่บ้านแล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟแล้วเพื่อรับประทานบนรถอะไรเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
อันนี้ก็คืออันตราย
อันตรายเป็นภัยเงียบ
สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออ
อาใช่ค่ะ ทุก ๆวันค่ะ เราอาจจะบอก "อุ๊ย ฉันก็ไม่ได้กินเค็มนะ ฉันแค่กินของพวกนี้เฉยๆ"
เออ
เออ แต่ว่า
เออ
ในปริมาณค่ะ โซเดียมค่ะที่แฝงอยู่ในนั้นค่ะ
ค่ะ คือสะสมไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน
ใช
อย่างเช่นเรารับประทานอาหารแปรรูปทุกวันมื้อเช้า
่ ค่ะ
อ่ะมื้ออื่นฉันไม่ได้กินแต่มื้อเช้าของคุณมันทุกวันเออ
ใช่ ทุกวันสะสมมาเรื่อย
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังในอาหารแปรรูปด้วย
ๆใช่ค่ะ อาใช่
แล้วก็อาหารที่เราปรุงทุกวันเนี่ยแหละคือมันเค็ม
ใช่ ใช่
มันมีโซเดียมเยอะ
ใช่ค่ะ
น้ำมันล่ะคะน้ำมันเป็นปัจจัยด้วยไหม
เป็นค่ะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ย น้ำมันของมันของทอด
ค่ะ
อ่า ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้เกิดโรคไขมันในเลือดสูง
อ่า
อา ไขมันในเลือดนะคะ
มันอร่อยนะ
<chuckles>
เออ
ต้องบอกว่าของอร่อยมักเป็นของทอดด้วยสิคะ
ใช่
อา
เออแต่เราเลือกเลือกได้ไหมเลือกเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มัน ให้มันเหมาะสมได้ไหม
อา ได้ค่ะ เราอาจจะเลือกเป็น เอ่อ ตัวน้ำมัน เอ่อ ที่เขาบอกว่า เอ่อ บริโภคได้อะไรอย่างเงี้ย
อ
แบบที่เป็น
ืม
พวกน้ำมันธัญพืช อย่างเงี้ยค่ะน้ำมันคาโมไมล์
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็จะเป็นพวกน้ำมันมะกอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่ที่ให้ดีก็ใช้ในปริมาณน้อยจะดีกว่าแต่ไม่ไม่ใช้เลยก็ไม่ได้นะเดี๋ยวร่างกายขาดอีกอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ อา ถ้าจะทานไขมันที่ดี อาจจะไม่ต้องจากน้ำมันอย่างเดียวค่ะจากพืชที่เรารู้จักอาโวคาโดก็ได้ค่ะเป็นไขมันที่ดี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อา หรือจากสัตว์ ก็คือพวกปลา ปลาแซลมอน หรือว่าปลาน้ำทะเลลึก
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าจะหาได้ทั่วไปของ
อืม
ของคนไทยเรา
ค่ะ
ปลาสวายก็ได้ค่ะ
อ๋อปลาสวาย
เออ มีไขมันดี
อ๋อที่เราเห็นมีไขมันนั่นแหละอืมคือเราสามารถรับประทานได้นั่นแหละ
อา ใช่ ใช่ต้องบอกว่าของจากธรรมชาติยังไงก็ ก็ดีกว่าใช่ค่ะ
อืมก็ดีกว่าอืมเพราะฉะนั้นนะคะอันดับแรกก็คือต้องดูแลตนเองในเรื่องของการรับประทานอาหารอ่าปรับปรับ
ใช่ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิดหนึ่งใช
อ่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะอาจไม่ไม่ควรที่จะเลือกอาหารสำเร็จรูป
่ ใช
ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ในปริมาณที่น้อย
่ ใช่
อย่าบ่อยมาก
ใช่ค่ะ
อืม
จากเดิมสัก เอ่อ เจ็ด วันนี้อาจจะลดมาสัก สาม วันต่อสัปดาห์
อื
อะไรอย่างงี้พยายามค่ะ
ม
ต พยายามกินของจากธรรมชาติดีที่สุด
ค่ะ ค่ะแล้วจริงๆไม่ใช่ราคาถูกด้วยนะ
อา ใช่ค่ะ
ราคาแพงมากนะ
จริงค่ะเพราะว่า
เออราคาแพงราคาแพงกว่าอาหารทั่วทั่วไปอีกนะเออ
อาหาร อ่า อาหารตามสั่งต้องบอกว่า ป เอาสมมุติว่าประมาณ ห้าสิบ บาท
ค่ะ
ประมาณนี้ แต่ถ้าเราเข้าร้านสะดวกซื้อก็
ค่ะ อ่าเป็นร้อยนะ
ใช่ เป็นร้อย
แบงค์ร้อยนี่ไม่พอนะ <laughs> เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะคะเออบางครั้งเราคิดว่าเออมันสะดวก
ไม่มีทอน ใช่ ค่ะ อืม
แต่อาจเป็นภัยเงียบที่สะสมในตัวเราเนาะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเด็กเล็กนะตอนนี้นะปัจจุบันเนาะคือมันมันเป็นเออนักเรียนเออไส้กรอกอ่ะ
น้อง ๆนักเรียน อาใช่
เอออะ เฟรนช์ฟรายอะไรอย่างนี้เอออะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกตั้งแต่เล็กๆให้รับประทานอาหารที่ที่ปรุงใหม่เป็นอาหารสดอาหารจากธรรมชาติจะดีกว่านะคะจะได้
ใช่ แฮมเบอร์เกอร์อา ใช่ ใช่ ดีกว่า
ช่วยลดภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรังที่น้องเบนกล่าวมาสักครู่มีโรคอะไรบ้างนะคะ
อา อา มีโรคความดันโลหิตสูง
ค่ะ
โรคเบาหวานอ่า
ค่ะ
ไขมันในเลือดสูงค่ะ แล้วก็ผู้ที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ
อ่าโรคเหล่านี้นะคะก็จะไม่ก่อให้เกิดเลย
ใช่
ห่างไกลมากเลยถ้าเรารับประทานอาหารทีนี้เรามาพูดถึงการรับประทานอาหารรับประทานอาหารตามที่เราว่าตามหลักโภชนาการอย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
มีวิธีอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ อ่า อันนี้เป็นกิจกรรมเพิ่มเสริมเข้ามาค่ะ
ค่ะ
ควรที่จะออกกำลังกาย
อ่าออกกำลังกายนั่นเองค่ะช่วยแนะนำด้วยค่ะ
อา ใช่ค่ะ บาง อา การออกกำลังกายเอาง่าย ๆ เลยอะค่ะ ให้ออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อ หนึ่งวัน
อ
อา แล้วก็
ื ม
สัก ห้า วันต่อสัปดาห์
ค่ะ
การออกกำลังกายไม่ต้องแบบ เออ เข้ายิมหรือว่าอะไร แค่เราเดินค่ะ
ค่ะ
เดิน การเดินจะช่วยให้เราเพิ่มอัตราเผาผลาญให้กับร่างกายได้
อ่า
ใช่ไปเดิน ไปวิ่ง หรือถ้า
ค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่า อย่างเงี้ยค่ะ ในผู้สูงอายุอาจจะเริ่มจากการปั่นจักรยานอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าการออกกำลังกายของผู้สูงอายุ ถ้าแอโรบิกอาจจะหนักไป เดี๋ยวนี้เขาจะมีหลักในของเอ่อท่าฤาษีดัดตนเป็นการกายภาพนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะการเขาเรียกว่ากายบริหารค่ะจะออกช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ได้
อืม อืม อืมเพราะฉะนั้นรับประทานอาหารตาม โภหลักโภชนาการ
ค่ะ
ก็ต้องมีการออกกำลังกายร่วมด้วยเหมือนแบบว่าเราก็ต้องเอาพลังงานออกบ้างนะ
ใช่ ถูก ใช่ทานไปแล้วก็เอาออกมาบ้างจะได้แบบดึงไขมันมาใช้
อ่า อืม ไม่ไม่ใช่ว่าป้องกันโรคสโตรกได้อย่างเดียวยังป้องกันโรคอื่นๆได้อีกด้วย
ใช่ค่ะเอ่อเป็นเอ่อการป้องกันโรคเอ่อ
ครอบคลุมเลย
โรคเรื้อรังใช่ค่ะ
ทุกครบวงจรเลยการออกกำลังกายนี่คือมาอันดับหนึ่งเลย
ใช่ ใช่
และต้องควบคู่กับการรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะด้วย
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญต้องลดโซเดียม
ลดโซเดียมลดความเค็มของอาหาร
อ่าน้ำตาลนี่ก็ต้องควรจะลดนะ
ใช่ค่ะ
เพราะเวลาถ้าเกิดมันได้ได้เกิดเป็นโรคเรื้อรังแล้วอะยาเม็ดหนึ่งมันจะไปตลอดชีวิตเลยนะ
ใช่
อ๋
มันจะส่งผลหลายๆอย่างเลยค่ะก็จะเรียกว่าเป็นโรคแพ็กเกจค่ะถ้าคุณเป็น
อ เออคือ
โรคความดันโลหิตสูง
มีแพ็กเกจอื่นแถมมาแน่นอนเออ
อ่าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวอ่าไขมันอาจจะตามมาเบาหวานอาจจะตามมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากินยาเยอะๆหรือว่าแบบเป็นโรคเอ่อความดันโลหิตสูงเยอะๆอะไร
ค่ะ
คุมไม่ดีไตตามมาค่ะใช่
ไตอีกอื มเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ
ใช่
กินยาเม็ดแรกนี่คือรู้สึกว่ามันไม่ไม่ work แล้วอ่ามันไม่สะดวกกับการดำเนินชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะได้ได้รับยาเม็ดแรกนั้นน่ะเราควรที่จะดูแลตัวเองก่อนดีกว่านะคะเริ่มจากการรับประทานอาหารก่อนอ่า
ใช่ ถูกต้องค่ะถ้าไม่อยากกินยา เพราะฉะนั้นก็เลือกรับประทานอาหาร
ค่ะ ค่ะ
นิดหนึ่งอ่าใช่
ค่ะ อย่าให้เกิดก่อนแล้วค่อยไปแก้มันจะยากนะเออถ้าเราป้องกันจะดีกว่านะคะ
อ่า ใช่ ใช่ ใช่
ทีนี้มีสัญญาณเตือนอะไรบ่งบอกบ้างคะว่าเราเข้าข่ายที่จะเกิดสโตรกบ้าง
อ่าสัญญาณเตือนอาจจะจำง่ายๆแต่ถ้าแบบเอ่อก็จะมีในผู้ที่เป็นแบบปวดหัวแบบขั้นรุนแรงบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเตือนหนึ่งแล้วก็ถ้าจะจำง่ายๆเลยนะคะก็จะมีตัวอักษรที่เราไว้ใช้จำกันก็คือคำว่า
ค่ะ ค่ะ
FAST ค่ะ
fast อืม
F A S T
อ่า F A S T นะคะ
ค่ะ F นะคะก็คือ face หรือว่าบริเวณใบหน้านะคะก็คืออาการเหล่านี้ก็คือจะเป็นอาการบริเวณใบหน้าเบี้ยวมุมปากตกนะคะไม่ว่าจะเป็นซีกใดซีกหนึ่งนะคะอ่าต่อมาตัว
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
A ค่ะก็คือ arm ก็คือจะเป็นในเรื่องของแขนขาที่อ่อนแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ แบบว่าเอ่อไม่รู้สึกว่าจะอ่อนเพลียเรี่ยวแรงไม่ค่อยมีอย่างนี้นะคะต่อมา
ค่ะ
S ค่ะก็จะเป็นตัว speech ในการพูด
พูดอืม
ใช่ ลิ้นเนี่ยจะรู้สึกว่าโคนลิ้นเนี่ยจะเริ่มแข็งๆจะแบบ
ค่ะ
พูดไม่ค่อยออกแบบนี้นะคะ
อืม
ส่วนตัว T เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเวลาค่ะ
ค่ะ
หากเกิดทั้งสามตัวอาการผิดปกติทั้งสามตัวที่เรากล่าวมานะคะตัว T เนี่ยคือตัวสำคัญเลยค่ะก็คือการนำส่งโรงพยาบาลให้ทันท่วงที
อืม
ถ้า จะให้ดีก็คือไม่เกิน สี่ ชั่วโมงครึ่งค่ะ
อ๋อ
นี่คือนาทีทองของผู้ที่เป็น stroke
อืมก็ยังจะช่วยได้อยู่
ใช่ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกไปค่ะว่า
อืม
stroke มี สอง ชนิดหลักๆเนาะก็คือ
ค่ะ
ตีบตีบตันอ่า
ค่ะ
กับแตกนะคะ
อืม
ถ้าภายใน สี่ ชั่วโมงครึ่งเนี่ยค่ะ เราไปถึงโรงพยาบาล อาจจะช่วยในเรื่องของถ้าตีบตันนะคะ ก็แพทย์เนี่ยเขาก็สามารถเอ่อให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ทันเวลา
อ่า
ใช่ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของสมองแตกเนี่ย เขาก็จะแบบให้ยาแบบหยุดเลือดห้ามเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็จะได้ทันเวลา
ม
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่เป็นจะดีกว่า
ถูกต้องค่ะ
อืมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในสี่ชั่วโมงเนี้ยร่างกายเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเราเนี่ยเข้าข่ายเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอ๋ออันนี้ก็บอกไม่ได้อีก
ใช่ เออ บอกไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเอ่อในเรื่องของการที่ว่าถ้าเป็นแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ยมันขึ้นอยู่หลายปัจจัยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งของบริเวณที่เกิดนะคะ
อ่า
อ่าขนาดสมมติว่าเป็นหลอดเลือดสมองแตกอ่าขนาดของเลือดที่ออกมาค่ะ
ค่ะ
มากหรือน้อยหรือว่าไปกดจุดระบบประสาทใดของสมองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าขึ้นอยู่หลายๆปัจจัยมากค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นถือว่าอันตรายนะเสี่ยงมากเลยนะแล้วก็
ใช่
ณปัจจุบัน
ค่ะ
มีคนเป็นค่อนข้างเยอะไม่ใช่เกิดเฉพาะผู้สูงอายุแล้ว
ใช่
วัยกลางคนก็มีเอ่อเมื่อเร็วๆนี้ที่มีข่าวนะคะ
ใช่
บุคลากรทางการแพทย์วัยกลางคนเนี่ยแหละเอ่อก็เกิดขึ้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเริ่มจากการดูแลตัวเองช่วงนี้เป็นช่วงเทรนด์สุขภาพอืมเชื่อว่าหลายๆเอ่อหลายๆคนน่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารอยู่แล้วนะคะแล้วก็บวกเพิ่มกับการออกกำลังกายออกกำลังกายไปด้วย
ค่ะ อืม ใช่ ถูกต้องค่ะกำลังมาเลย ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้ วิธีการออกกำลังกายเหมือนอย่างที่น้องเบนได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเนาะไม่ต้องไปเสียเงินเลยแค่เราเดินวิ่งเท่านั้น่เองเริ่มจากวันละนิดวันละเล็กละน้อยสะสมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อช่วยเผาผลาญ
ค่ะ ไม่ต้อง เดินใช ใช่ ใช่ค่ะ เอ่อไขมัน
อ่า ไขมันในร่างกายนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องมาดูแลตนเองนะคะ
ในกายใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความน่ากลัวอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะนอกจากที่น้องเบนได้กล่าวมาสักครู่นี้อ่า fast F A S T เนาะ
ใช่
ว่าถ้าเกิดเราสังเกตอะไรพวกอย่างนี้ถ้าถ้ายังไม่มีอาการเหล่านี้หรือมีอะไรบ่งบอกอีกไหมคะว่าเราเข้าข่ายหรืออะไรอย่างนี้
อ่าถ้าอย่างพวกเอ่อกลุ่มคนผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอะค่ะ
ค่ะ
เขาจะมาพร้อมกับอาการปวดหัวอยู่บ่อยๆค่ะ
อื
ใช่บางคนจะชอบคิดว่าเหมือนเป็นภัยเงียบอีกแล้วค่ะคุณเบน
ม ค่ะ
ก็คือคิดว่าอุ๊ยวันนี้อากาศร้อนปวดหัวเพราะอากาศร้อน
อ่าเออใช่เนาะบางคนว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นภาวะอากาศหรือเปล่าเอออาจจะเป็นแบบเออปวดหัวเพราะอากาศร้อนเลยแต่
ใช่ ใช่ ปวดหัวปวดหัวไมเกรนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ไม่ได้นึกถึงว่าเฮ้ยเราเข้าข่ายสโตรกหรือเปล่าบางคนจะนึกถึงไมเกรนนะ
ใช่ ใช่บางคนจะนึกถึงเรื่องไมเกรนก่อนค่ะแต่ลืมตัวไปค่ะว่าตัวเองมีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูง
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันเนี้ยค่ะปัจจัยนี้บางคนก็จะแค่แบบอุ๊ยไปหาหมอขอยาพาราจบ
ค่ะ
อ่าแต่จริงๆไม่จบค่ะมันเป็นอาการที่สะสมมาเรื่อยๆค่ะ
อื
ซึ่ง
ม
ก็จะเป็นคำของคนไทยค่ะอยู่ๆก็หมดสติไป
อ่า
เออไป อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ได้สังเกตตัวเองว่า อุ๊ย ตัวเองมีโรคประจำตัวนะ อาการนี้มันเป็นบ่อยเกินไปนะ แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ปรึกษาแพทย์ แต่แค่แบบไปหาหมอแล้วเราแค่บอกอาการว่าเราปวดหัว
ค่ะ
วันนี้แดดร้อนปวดหัวจัง
อืม อื
อะไรแค่นี้อะค่ะ
ม แต่ลืมว่าเราอ่ะมีโรคประจำตัวอื่นๆร่วมด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องวินิจอ่าให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ให้แพทย์เป็นผู้ผู้วินิจฉัย
อ่าให้แพทย์เป็นผู้วินิจฉัยดีกว่า
ใช่ค่ะเราอย่าตี
เออ
ตีไปเองดีกว่าใช่ถ้ามี
ค่ะอืม
อาการเหล่านี้บ่อย ๆ ก็ควรพบและปรึกษาแพทย์ค่ะ
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตตัวเองนะว่า อากาศร้อนอาจจะไม่ใช่ว่าสาเหตุจากปวดหัวแล้วนะ
ใช่ถ้า
อาจจะอืมเข้าข่ายหรือเปล่านะ
ใช่ ถ้าแบบพบว่าแบบตัวเองเป็นบ่อย อะไรเงี้ยค่ะ ปรึกษาแพทย์ดีที่สุดค่ะ
อืมเพราะว่าอันตรายเนาะมันอันตรายถึงแก่ชีวิตเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นโรคนี้อะค่ะ ไม่พิการก็เสียชีวิต
อื
อืม ใช่ค่ะ
มเรานึกถึงว่าเราปกติอยู่ดีๆอะได้ทำกิจวัตรประจำวันอยู่ดีๆ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันพิการโอ้โห
ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอเล่า
ทำใจยากนะอืม
ทำใจยากค่ะ ขอเล่าเคส เอ่อ ที่รู้จักผู้ป่วยที่รู้จักใกล้
ค่ะค่ะ
ๆ เนาะ ก็คือเขาเป็นแบบว่าวัยกลางคนเลยค่ะ
อ่า
เออ เป็นวัยกลางคนทำงานปกติ ก็คือใช้ชีวิตทำงานปกติเลยค่ะ
ค่ะ
มีไปเล่นฟุตบอลบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า เอ่อ พอ แต่ว่าพฤติกรรมการกินของเขาอะค่ะ เขาเป็นคนที่
อ่า
อ่า มีสังคม ออกสังสรรค์
อาปาร์ตี้อื
ดื่มแอ่ลกอฮอล์เป็น อาปาร์ตี ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำใช่
ม อืม
และการดื่มแอลกอฮอล์ก็ขาดไม่ได้ค่ะ กับแกล้มค่ะ อา
อืมของมันของทอด
ของมันของทอด รสจัดรสจ้าน
อืม อ่าควบคู่กันมาลงตัวเลยอืม
อา ใช่ค่ะแล้วก็ ก็คือมีพฤติกรรมเหล่านี้มาแบบเป็นเวลานาน เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรายังอยู่ในวัยกลางคน
อ่า
อา แต่ว่าวันหนึ่งค่ะ แบบเหมือนไปใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะ ไปตลาด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่งอยู่บนรถ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออยู่ ๆ ก็รู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมแขนมันใส่ จะขับรถจะใส่เกียร์ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้คือไม่มีอะไรสัญสัญญาณบอกเลย
แขนไม่ขยับค่ะพี่ปุ๊ก ไม่มีเลย
อยู่ๆก็เกิดขึ้นเลย
ใช่แต่จริง
อืม
ๆ จะบอกว่ามันไม่มีสัญญาณก็คงจะเป็นไปไม่ได้ มัน จริง ๆ ก็คงจะมี แต่ว่าเป็นพฤติกรรมที่เราสะสมมาเรื่อยๆ
แต่ อ่าแต่นึกว่าไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้มีอะไร
เออยังไม่รู้ว่าเราเป็นโรคอื
ใช่ เพราะว่าเราก็จะประมาทว่า
ม
อุ๊ย ฉันยังไม่ได้สูงอายุนี่ฉัน
อืมเออยังยังวัยรุ่นอยู่ยังอืม
ใช่ ก็ยังไปแบบว่าไปสังสรรค์ได้
อ่า
ไปเล่นฟุตบอลได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ก็ ก็คือวันนั้นก็คือผู้ป่วยเนี่ยเขาก็จะเกิดแบบว่าแขนขาขยับไม่ได้
ค่ะ
อา แต่ยังดีค่ะที่เขาแบบมีสติอยู่ ก็คือโทรตามรถ
ค่ะ โทษ อ่าหนึ่งหกหกเก้าอืม
พยาบาลหนึ่งหกเก้าใช่ เบอร์นี้สำคัญมากค่ะพี่ปุ๊ก คือแบบจำให้ขึ้นใจ
ค่ะ ช่วยเราได้อืม
ช่วยเราได้ค่ะ ไม่ว่า เอ่อ ขณะที่รถพยาบาลยังไม่ออกมา แต่เขาจะช่วยให้เราแบบ เอ่อ ประคับประคองได้ว่าเรา
ปะอืมปฐมพยาบาลตัวเองเบื้องต้นได้อืม
ใช่ ว่าควรต้องทำอะไร
อืมจะมีคนแนะนำให้เราอืม
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ก็สำคัญมาก
อ่ ที่ฟังเมื่อสักครู่ที่น้องเบนได้ได้พูดถึงนะคะที่ผู้ป่วยที่ว่าเนาะเป็นวัยกลางคน
วัยกลางคนค่ะ
แต่ใช้พฤติกรรมแบบเดิมๆ
ใช่
ซ้ำๆเป็นระยะเวลานาน
ใช่
โดยที่ไม่ได้ดูตนเองเลยไม่ได้รักษาสุขภาพตนเองเลยแล้วอยู่ๆก็เกิดขึ้นอ่าอันนี้ก็อันตรายเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ ใช่ ก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุเอองานวิจัยแล้วก็จริงๆก็คือพบผู้ป่วยที่อายุ
ค่ะ
น้อยที่สุดก็ประมาณสิบแปดค่ะ
เอา
ใช่
เอออันตรายนะสิบแปดนี่คือยังนักเรียนอยู่เลยเนาะยัง
ใช่ค่ะ
กำลังเริ่มเริ่มจะเข้ามหาลัย
อาใช่ค่ะแต่ว่าคือพฤติกรรมของน้องเขาก็ต้องบอกว่าเด็กโตมากับช่วงนี้ค่ะยุคนี้วัยนี้ก็คือโตมากับร้านสะดวกซื้อ
อืม ค่ะ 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 อ่าร้านสะดวกซื้อแล้วก
อ่า อาหารแปร็รูป
อ่าที่สำคัญนะโลกโซเชียลเนาะ
อา
คือไม่ได้ไปทำกิจกรรม
ไม่ค่ะ
มัวแต่ดูโซเชียลแล้วก็ทานอาหารที่ที่มันเป็นสะดวกซื้ออย่างนี้เนาะอืม
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเอ่อถ้าจะบอกว่าก็คือตั้งแต่ยุคนี้หลังยุคโควิดต้องพูดอย่างนี้ค่ะหลังยุคโควิดพบว่า
ค่ะ
บี เอ็ม ไอ ของคนไทยอะค่ะเพิ่มขึ้นค่ะ
อื
ใช่เพราะว่า
ม
เราก็จะอยู่แต่แบบเอ่อบริเวณบ้าน
อ่า
ร้านอาหารออนไลน์
กิจวัตรประจำวันน่าจะเปลี่ยนไปค่อนข้างมากอืม
ใช่เปลี่ยนไปค่อนข้างมากร้านออนไลน์สั่งสั่งแบบเดลิเวอรี่ส่งมาก็ถึงง่ายละ
อ่าเริ่มมีมาอำนวยความสะดวกมากขึ้นเราไม่ได้ออกไปสรรหาของรับประทานและอ่า
ใช่ ใช่ อ่าแต่ว่าทีนี้โอ้โหเปิดออนไลน์เพิ่มขึ้นเยอะเลยแล้วของอร่อยก็มักเป็นของทอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้โห
ใช่ไหมคะก็แบบพวกนี้แหละเข้ามาแต่เราก็
อืม ค่ะ
เราเพิ่มการบริโภคแต่เราไม่ได้เพิ่มการออกกำลังกาย
ค่ะ ออกกำลังกายนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรที่เรารู้สึกว่ามันง่ายๆสะดวกสะดวกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นบ่อเกิด
อ่าไข่ไผ่เงียบเลย
อ่านะเออเป็นภัยเงียบจริงๆนะอะไรที่มันสบายสบายนี่ไม่น่าใช่ละอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเด็กๆเนาะตอนนี้รู้สึกว่าเป็นเป็นช่วงวัยที่อันตรายเนื่องจากว่า
<laughs> ใช่
ต้องอะไรแบบเร่งรีบ
เร่งรีบการแข่งขันเพิ่มขึ้น
เออ ใช่ค่ะใช่ใช่
ช่วงนี้
ทุกอย่างเร่งรีบเลยตั้งแต่ตื่นมาแล้วจะต้องไปโรงเรียนรถติดแล้วอ่าต้องไปรับประทานอาหารบนรถบางครั้งที่บ้านไม่ทันได้ทำกับทานกับข้าวเออต้องไปซื้อตามระหว่างทางอ่าอะไรง่ายๆก็ต้องเป็น
อ่า ใช่ ถูกต้องค่ะ
ของที่มันสำเร็จรูปแปรรูปนะคะก็ก็อันตรายเนาะมันเป็นการสะสมเรื่อยๆมันยังไม่เห็นผลในวันนี้หรอก
ใช่ ใช่ ยังค่ะแต่ว่าเป็นการสะสมไปเรื่อยๆข้างหน้าค่ะวันข้างหน้า
อืมใช้ อ๋อ ก็นั่นน่ะสิเนาะแล้วกว่าแล้วกว่าที่ว่าเราจะมาออก ป่านี่ก็ต้องใช้เวลานะไม่ใช่ออกวันเดียวได้นะ
ใช่
อ๋อ
ก็เหมือนกันค่ะการสะสมเอ่อการกินของเราเราก็กินสะสมมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเราก็ควรแบบสะสมไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
เออวันเดียวก็ก็คงไม่พอ
คงไม่ได้คงไม่ได้ช่วยอะไรนะวันเดียวไม่ช่วยนะ
ไม่ช่วยเลย บางคนแบบอืมฉันไปออกสามสิบนาที
เอาก็ออกมาแล้วว่าเออไม่ได
ผอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้
้นะอ่าต้องสะสมกันไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ใช่เขาจะมีประโยคเอ่ออันนี้เคยได้ยินของคุณหมอท่านหนึ่งเขาพูดมาประโยคประมาณว่าเนี่ยวันเนี้ยออกกำลังกายดีกว่าเวลาใกล้ตายแล้วต้องไปกายภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นประโยคที่แบบเตือนใจเหมือนกัน
เป็น ใช่จริงนะ
ใช่
วันนี้เราเสียเวลาแค่นิดหน่อยไปออกกำลังกายเราได้สุขภาพ
อาใช่ ใช่
แต่พอเราเป็นแล้วเราไปหาหมอนี่ว่าง่ายๆนะแค่เข้าคิวอะแค่จะไปเข้าคิวนะเออก็เสียเวลาแล้วนะเออ
ใช่ไหมเสียเวลา อาใช่ค่ะเสียเอ่อในการที่จะไปหาคุณหมอเนี่ยค่าเดินทางอีก
ถูกต้องค่ารักษาพยาบาลอีกเออบางสิทธิ์บางอย่างเบิกไม่ได้
อะไรอีก ใช่ อาใช่
ถึงแม้แต่สามสิบบาทบางอย่างอาจจะต้องจ่ายส่วนต่างเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นนะคะ เริ่มดูแลตนเอง
ใช่หันมาดูแลตัวเองในวันนี้แบบค่อยๆก็ได้ค่ะอาจอาจจะไม่ต้องแบบว่าแบบหักดิบเลยแต่ว่าค่อยๆหันมาใส่ใจจาก
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อรับประทานของทอดแบบทุกวันก็อาจจะแบบเอ่อสมมุติในหนึ่งวันคุณทานของทอดสามมื้อเลยอย่างเงี้ยอาจจะลดมาแบบเหลือวันละหนึ่งมื้อที่เป็นของทอดอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่อยๆลดค่อยๆขยับเนาะ
ค่อยๆลดใช่ค่ะ
หรือไม่ก็ดูส่วนประกอบอะไรที่มันทดแทนกันได้นะคะเหมือนอย่างเมื่อสักครู่ที่น้องเบนบอกว่าไขมันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปทานน้ำมันที่จากทอด
อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเลือกไขมันดีอย่างอื่นจากพวกปลา
ใช่ ใช่ปลาหรืออาโวคาโด
หรือ อ่าอะโวคาโดไอ้พวกถั่วบางชนิดหรืออะไรอย่างงี้อ่าเพราะฉะนั้นนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ อาถั่วก็ได้ใช่ค่ะ
มันมีอะไรให้เราเลือกได้เยอะแล้วที่สำคัญเมืองไทยประเทศไทยเนี่ยมีของกินเยอะมาก
โอ้โฮวัตถุดิบเยอะมาก
ฮะ เออแล้วราคาไม่แพงนะคะ
ใช่ค่ะ
หาได้ง่ายตามท้องตลาดเลยอืม
ใช่ ใช่ค่ะแค่เราไปให้ถูกแหล่งเท่านั้นเอง
ถูกต้องนั่นเองนะคะอย่าคิดว่า เวลาน้อยไม่มีเวลานะอันนี้แหละค่ะคือเป็นภัยเลยเป็นภัยมากๆเลยใช่ค่ะ
ใช่ ภัยภัยเงียบค่ะใช่
ก่อนจะหมดเวลา
ค่ะ
ฝากอะไรกับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมสักเล็กน้อยไหมคะเกี่ยวกับสโตรกในวันนี้ค่ะ
ได้ ได้เลยค่ะก็โรค stroke นะคะอันตรายก็จริงค่ะแต่ว่าสามารถป้องกันได้ค่ะอย่างที่บอกก็คือเอ่อป้องกันพวกปัจจัยเสี่ยงให้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การออกกำลังกายนะคะแล้วก็การดูแลตัวเองในผู้ที่เป็นเอ่อมีโรคประจำตัวพวกโรคเรื้อรังนะคะก็คือทานยาควบคู่ไปตามแพทย์สั่ง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ stroke นะคะเอ่อถ้าเป็นเป็นแล้วแต่ถ้ารักษา ไวนะคะก็จะลดความพิการแล้วก็เอ่อลดอัตราการเสียชีวิตได้ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นนะคะดูแลตนเองตั้งแต่วันนี้
ใช่ค่ะ
ช่วยป้องกันตนเองจากโรคอื่นๆมากมายไม่ไม่ใช่แค่เฉพาะสโตรกเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะถ้าเราเอ่อกินอย่างถูกหลักออกกำลังกายอย่างถูกวิธี
ค่ะ ค่ะ
คือมันเหมือนเป็นยาครอบจักรวาลได้เลยนะคะ
อ่าไม่ต้องไปเสียเวลาไปซื้อยาอย่างอื่นนะ
อา ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องไปต่อคิวหาคุณหมอไม่ต้องไปแบบ
เออแค่ถูกต้องแค่ดูแลตนเองเรื่องการกินแล้วก็ออกกำลังกายเพียงเท่านั้นที่สำคัญทิ้งท้าย
ใช่ ใช่
เอฟ เอ เอส ที ทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
เอฟ เอ เอส ที นะคะก็คืออาการเตือนของโรค stroke นะคะเรามาย้ำกันอีกทีนะคะ
ค่ะ
F ก็คือ face บริเวณใบหน้านะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของใบหน้าบิดเบี้ยวมุมปากตกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
A ก็คือ arm นะคะ
ค่ะ
arm ก็คือแขนขาอ่อนแรงไม่มีแรงนะคะแล้วก็ตัว S speech นะคะการพูดก็จะมีแบบ ถ้าเพื่อนคู่สนทนาเราเนี่ยเริ่มแบบเอ๊ะพูดไม่ชัดเริ่มพูดแบบโคนลิ้นเริ่มแข็งเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้สังเกตถ้าเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งในสามตัวนี้
ค่ะ
ตัวทีต้องมาเลยค่ะคือรีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
หนึ่งหกหกเก้าช่วยได้
ถูกต้องค่ะเป็นเบอร์ที่สำคัญควรจำไว้
ค่ะ
เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ สังเกตอาการครบมีครบหมดเลยจบเลยสามอย่าง รีบโทรทันทีรีบนำส่งโรงพยาบาล
รีบโทร ใช่ค่ะ
เพื่อความปลอดภัย ส่งเร็วยิ่งดี
ใช่ค่ะส่งเร็วยิ่งดีอ่าสี่ชั่วโมงครึ่งนาทีทองค่ะ
อ่านะคะ
อ่า
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเบนมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมในเรื่อง สโตรกนะคะ โรคหลอดเลือดสมองเนาะ
ใช่
เราเริ่มต้นดูแลตนเองแต่วันนี้เริ่มจากการกิน รวมถึงออกกำลังกายร่วมด้วย
ใช่
ก็จะป้องกันโรคได้ทุกอย่างครอบจักรวาลเลย
ครอบจักรวาลต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
อ่าค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะคะ เราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ กับในช่วงของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็มาติดตามกันว่าเราจะมีสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพอะไรมาฝากกันค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ